วีลคัมแบ็คท to ุกคนวันนี้เราดำดิ่งเข้าไปในหนึ่งในรถเอสยูวีที่ทรงพลังและหรูหราที่สุดจากโตโยต้าดอทเนียวสองพันยี่สิบหกโตโยต้าเซคุริเอะดิสแม็กซ์เจเนเรชันฟูลไซส์เอสยูวีระดับเฟินว่ามันหมายถึงการผสมผสานความหรูหราความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัยดังนั้นเรามาดูด้านในของรถกันบ้างด้านการออกแบบภายในฟีเจอร์ภายในประสิทธิภาพและการพิจารณาเพื่อดูว่าเซคุริเอะยังคงอยู่เพื่อเป็นหนึ่งในรถคอนเทนเดอร์ชั้นนำในโลกเอสยูวีหรู Starting with the exterior, the 2026 Sequoia t e c h bonus to a whole new level. The front fascia c o m m a n d attention with a massive chrome grille, flank e d by sleek LED matrix headlights and a sculpted hood that gives the SUV a muscular stance. The aerodynamic body line refines the shape, showing Toyota's perfect balance between sophistication and strength. You also notice the wide wheel arches, 20-inch alloy wheels. and chrome c c c e t t น t ์ที e ใ the s e c u r i เ a a commanding presence on the road. The l e a t h e r l i h e at the back i n t e g r a t e d r o o f r a i l and power tailgate m a k e it both functional and stylish. Whether it's on the highway or an off-road adventure, the 2026 Securi s t a n d tall with confidence and authority. Moving inside, the luxury of the Securi b e c o m e immediately apparent. The cabin is a true blend e r of craftsmanship and technology. ดีไซน์ทูดิลิเวอร์แม็กซิมั่มคอม포ร์ตแอนด์คอนเวนิเอแนนต์พรีเมียมเลเทอร์อุปกรณ์เรียร์แอมเบียนท์เลดไลติงแอนด์ซอฟท์ทัชแมทเทอเรียลเมคเอเวอรี่เจอร์นีย์เอพริเชอร์เดอะสปาร์ชีสตรีโร่คอนฟิกเกชันออฟเฟอร์เพลนตี้ออฟลีฟลูมแอนด์เฮดฟลูมสำหรับอัลปาร์เซนเจอร์ไวด์เดอะเซคชั่นโร่แคปตันแชร์แอนด์พาวเวอร์โฟลดิ่งเติร์ดโร่แอดวูซาร์ติลิตี้สำหรับที่พิพิลแอนด์คาร์โก้ออฟฟรอน เดอะไดรเวอร์อีสกรีเท an ็ดบายเอฟูรีดิจิตอลอินสต루เมนต์คลัสเตอร์และเอ็มมัสซีสิบสี่インฟอเทนเมนต์ทัชสกรีนด้วยแอปเปิลคาร์เพลตแอนด์ออยด์ออโต้แอนด์ไวเลสคอนเน็กติวิตี้แทสต์เอาโซ่เอเฮดอัพดิสเพลย์พาราลลามิกซันรูฟไรโซนครีเมดคอนโทรลแอนด์แอนด์แอดวานซ์เจดีเอลพรีเมียมซาวด์สิสต์แมทท์ทรานส์ฟอร์มเดอะเคบินอินทูเอคอนเสิร์ตฮอลล์ออนวีลเอฟเวอรี่ดีเทลพร้อมเดอะสติชแดชบอร์ดทูเดอะอลูมิเนียมทรีมสกรีนคุณภาพแ วินอ to ิดคัมทูเพอร์ฟอร์แมนต์โตโยต้าดีเอสเอ็นดีแซ่บหอยอันเดอร์เดอะฮูดเดอสองพันยี่สิบหกเซกุลี่อีฟพาวเวอร์บายเอสามจุดสี่ลิตรทวินเทอร์โบวีหกไฮบริดเอนจิ้นใช้ด้วยแอนด์อิเล็กทริกมอเตอร์พรีดูซิ่งแอนด์อิมเพรสซีฟสี่ร้อยสามสิบเจ็ดฮัสต์ทาวเวอร์แอนด์ห้าร้อยแปดสิบสามปอนด์ฟีตออฟทอร์เดสพาวเวอร์เฮาส์อีฟแมตช์เด็ดทูเอซิบสปีดออโตเมติกทรานสミชันแดชเดลิเวอร์สมูดแอนด์เรส ponsive ชิพเดอเซก Comfort and off-road, adapting to every terrain effortlessly. Thanks to the advanced suspension system and four-wheel drive capability, this SUV handles road, trail, steep climb, and long-distance cruising with ease. The hybrid powertrain not only enhances performance but also improves fuel efficiency, giving you more rain and fewer stops at the pump. Whether you're towing a trailer, exploring mountain roads, or just commuting through the city. เดอะเซคูร <It S 1> ี่ออฟเฟอร์เอเพอร์เฟคมิกซ์ออฟพาวเวอร์แอนด์คอนโทรลเซตตี้อีสเทนัทเธอส์กรองทอยออฟเดอะสองพันยี่สิบหกโตโยต้าเซคูรีอิดคัมอิควิเพียร์วิดเดอะเลตส์โตโยต้าเซตตี้เซนสามจุดศูนย์สี่ฟีเจอริงอะดัปตีฟครูสคอนโทรลเบลนดีพาร์ตตัวอเล็กพอโตเมติกอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งไลส์บอร์ดมอนิเตอริงแอนด์สามร้อยหกสิบดีกรีเซราลวิวแคมเออร์ส this means you and your family are always well protected no matter where the journey takes you As for pricing, The 2026 Toyota Sequoia r t around 62,000 for the Base S R 5 r i m and can price up to around 80,000 for the Top of the line Custom Model Considering the level of technology, luxury, and performance you get, it's a solid value in the full-size SUV segment. The 2026 Toyota s e c u r i i s n just an SUV; it's a statement of strength, sophistication, and innovation. It's designed for those who want power without sacrificing comfort and luxury without losing practicality. So if you're looking for a vehicle that can handle family trip, off-road challenge and daily drive with equal ease, the Sequoia is ready to impress.